ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้าจัดพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในโอกาสนี้ขอประชาสัมพันธ์เชิญชวนนักศึกษาปัจจุบันและก็ศิษย์เก่าคณาจารย์บุคลากร รวมถึงผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างบุญกุศลใหญ่ประจำปี โดยในปีนี้ทางสถาบันเป็นเจ้าภาพในการจัดพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานณวัดพรหมนิวาสวรวิหาร จังหวัดพระนครศรีอยุธยาในวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกา ผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านสามารถร่วมบริจาคเงินสมทบตามกำลังศรัทธา โดยสามารถร่วมบริจาคเข้ามายังสถาบันผ่านช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ ในนามของสถาบันขอขอบคุณพุทธศาสนิกชนผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านที่ร่วมกุศลถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ในครั้งนี้ ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญและสมหวังในสิ่งที่พึงปรารถนาทุกประการ